คุณตำรวจคุณตำรวจ
ครับ
หนูโดนข่มขืน
ฮะแล้วรู้จักคนร้ายไหมครับ
ไม่รู้ค่ะแต่มันยังซ่อนอยู่ที่บ้านหนูอยู่นะคะ
ฮะเฮ้ยเก่งเก่งเก่ง
เฮ้ย
คดีข่มขืนไหมเร็ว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 
เอา รีบไปรีบไปรีบไปเลยเดี๋ยวมันก็หนีหายไปไอ้ชั่วข่มขืนผู้หญิงกลางวันแสกๆ
เฮ้ยหยุดนี่เจ้าหน้าที่ตำรวจยอมมอบตัวซะ
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังใจมันเด็ดครับทำแล้วไม่หนีด้วยครับ
คนไปเร็ว
เฮ้ยหรือว่ามันหนีไปแล้วอะ
เฮ้ยเก่ง
อยู่ไหมเจอไหม
เฮ้ยเรามาเตรียมตัวเร็วเร็วเฮ้ยเฮ้ย
คุณตำรวจ
ฮะ
คุณตำรวจหาอะไรเนี่ย
เอ้าก็หาคนที่มันข่มขืนคุณไง
มันไม่ได้อยู่ในนั้น
เอา
แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
ในตู้เย็นในตู้เย็น
ฮะ
เอาแล้วคนเป็ดอะไรจะอยู่ในตู้เย็นโอ้ยสรุปบ้าแล้วบ้าชัวร์ๆเลยตายโหงเวรกรรมแล้วพี่ตำรวจคนบ้ามาแจ้งก็มาเสียเวลาใครรู้เรื่องเข้าอายเขาอีกเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน คุณบอกว่าคนที่มันข่มขืนคุณนี่อยู่ใน
ตู้เย็น
โอ้ยยังจะอยู่ในตู้เย็นอีก
เก่ง ไปกลับ
อ้าวคุณตำรวจจะไปไหน
เฮ้ย
ก็ก็กลับไง
กลับไม่ได้คนที่ข่มขืนหนูมันยังอยู่ในตู้เย็นอยู่เลย
โอ้ย
ยังอีก
ใครมันจะอยู่ในตู้เย็น
มันยังอยู่คุณตำรวจต้องจับมันนะโหมันน่ากลัวน่าสยดสยองหนองคายมากเลยอะ
ใช่ โอ้โหนั่นนั่นคือน่ากลัวสุดๆนะครับสุดประเทศอีกนิดเดียวประเทศเพื่อนบ้านแล้วโอ้ยบ้าวะแกเนี่ย
ว่าคุณตำรวจเปิดสิเปิดเปิดเลยเปิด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 
เปิดเอาไปไปไป
เอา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 ไม่งั้นเจ๊บ้าเนี่ยเขาไม่ยอมเอาเปิดแล้ว นั่นไงใครไหน
นั่นไงนั่นไงมันยังอยู่อยู่ในเลยนะจับมันที่จับมันจับ
ยังอีก
รู้แล้วรู้แล้วเดี๋ยวจับให้โอ้ยจะจับแล้วนะ
จับอะไรเล่า อ่ะโอ้
จับได้แล้วเนี่ย
ขวดน้ำ
เอาโดนจับแล้วนะเอาไปไปโรงพัก
นั่นเก่งมากคุณตำรวจสุดยอดไอเดียเลยใครก็คิดไม่ออกจับขวดน้ำเนี่ยโอ้ยเจอเงี้ยจะบ้าตามเอาแล้วเนี่ย
ไปโรงพักแล้วเออ
สมน้ำหน้า ไอ้โจรบ้ากามไอ้โจรโรคจิตอ้าวคุณตำรวจอย่าอย่าให้มันหลุดออกมานะอย่านะ
อืมมันบ้ากามมันโรคจิตถามคำสุดท้ายมันหรือเจ๊